เคมีดีเวอร์เวอร์ แจ็คกี้ ชาเคอลีน เสิร์ฟช็อตมุ้งมิ้ง birthday ปอ อรรณพ น่ารักชวนจิ้นจนทำฝ่ายชายว้าวุ่น ด้านคนบันเทิงแฟนคลับเห็นแล้วแห่แซวสนั่น ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มวัย สามสิบ อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่ม ปอ อรรณพ ล่าสุดวานนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าตัวก็ได้ออกมาจุดเทียนเป่าเค้กฉลองวัย สามสิบ คนเดียวแบบเก๋ๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นถึงตัวเองว่า ยายม้า ชื่นใจ น้องพายุ น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมพร้อมอุดหนุนห่อหมกที่ร้าน ตุล แจงด่วนจี หญิงรัฐา ยังไม่มี baby หลังโพสต์แคปชั่นชวนเข้าใจผิด หูย กวาง แซบจัดหนักในชุดแหวกเว้าลึกยันสะดือ damage แรงเกินต้านสุดๆ อายุ สามสิบ แล้วครับ Happy Birthday to me ใช่ครับ ซื้อเค้กเป่าเอง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใครจะบอกว่าอะไรทำคนเดียวไม่ได้ นี่ว่าไม่มีสำหรับผมละ จะเที่ยวต่างประเทศไปงานแต่งดูหนังกินหมูกระทะเดินห้างกินชาบูเป่าเค้กคนเดียวแล้วล่าสุด เก่งมากนะที่โตมาได้ถึงวันนี้เติบโตใช้ชีวิตกันต่อ ขอบคุณทุกๆคนในชีวิตมากๆครับ ทั้งสุขและทุกข์มันก็ทำให้ผมเป็นตัวเองได้จนถึงทุกวันนี้ ไปเว้ย ใช้ชีวิตกับวัย สามสิบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนอฟสามสิบ The Birthday และภายหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ฉลอง birthday คนเดียวของหนุ่มปอแล้วนั้น ทางด้านเพื่อนสาวคนสนิทอย่าง แจ็คกี้ ชาเคอลีน ก็ได้ออกมาเปิดภาพน่ารักมุ้งมิ้ง feel แฟนไม่เบา กับช็อตฉลองวันเกิดกับหนุ่มปอลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวว่า หนีกันไม่พ้นมีอยู่จริงจ้า มีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ ไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะหนู เตรียมไว้แล้วแค่รอนิดเดียวโอ้ยเอ็นดู หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วนั้นทางด้าน ปอ อรรณพก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์กระตุกต่อมจิ้นเบาๆว่า อ่าลงแบบนี้พี่ก็ว่าวุ้นนะ ขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆหลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักและเคมีดีต่อใจของทั้งคู่ ก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น เช่น หวานนะ เอาดีๆเอาไงไม่ติดนะ โอมผีจงผลัก feel แฟนหรือ feel แฟนคลับเอาดีๆ อะไร กรีดเชียร์น่ารักมาก ว้าว ใช่ต้องใช่แน่ๆ ไออาร์อาร์รู้นะ หน้าฮากบกอ feel แฟนครับ จิ้นหมดไม่สนว่าใคร และอื่นๆ